เมื่อวันที่ 12 มกราคม 2569 ผู้สื่อข่าวรายงานว่านายธนะโรจน์ อัครกิจชัยนนท์ หรือพงษ์เพชร ผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเพชรบูรณ์เขต 2 พรรคเพื่อไทยหมายเลข 6 เดินหน้าลงพื้นที่หาเสียงอย่างต่อเนื่อง โดยลงพื้นที่พบปะประชาชน และพ่อค้าแม่ค้าในเขตอำเภอหล่มสัก บริเวณตลาดหล่มสักและตลาดสักงอย ท่ามกลางบรรยากาศคึกคักและเป็นกันเอง การลงพื้นที่ครั้งนี้นายธนะโรจน์ได้พบปะพูดคุย รับฟังปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนอย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะประเด็นค่าครองชีพ หนี้สิน และรายได้ในชีวิตประจำวัน พร้อมนำเสนอนโยบายของพรรคเพื่อไทยภายใต้แนวคิด นโยบายแห่งความหวังของประชาชน เพื่อสร้างความเชื่อมั่นและขอโอกาสเข้าไปทำหน้าที่ในสภาผู้แทนราษฎร โดยระหว่างการลงพื้นที่นายธนะโรจน์ยังได้รับพวงมาลัยดอกดาวเรือง พร้อมดอกกุหลาบจากประชาชนและแฟนพรรคเพื่อไทยในพื้นที่ ซึ่งทราบกำหนดการการลงพื้นที่แนะนำตัวล่วงหน้า และเดินทางมารอให้การต้อนรับ เพื่อมอบเป็นกำลังใจ สะท้อนภาพบรรยากาศการหาเสียงที่ได้รับการตอบรับอย่างอบอุ่น นายธนะโรจน์เปิดเผยว่าการตัดสินใจลงสมัครรับเลือกตั้งครั้งนี้ มาจากความตั้งใจจริง ที่จะเข้ามาทำงานรับใช้พี่น้องประชาชน โดยต้องการนำประสบการณ์จากภาคธุรกิจ มาช่วยขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ และปากท้องของประชาชนอย่างเป็นรูปธรรม พร้อมย้ำว่าการลงสมัครในนามพรรคเพื่อไทย เป็นการยืนอยู่บนพรรคการเมืองที่มีนโยบายชัดเจน และมีผลงานเป็นที่ประจักษ์ในระดับประเทศ สำหรับนโยบายแห่งความหวังของประชาชนพรรคเพื่อไทยได้วางแนวทางหลัก 4 ประการ ท่ามกลางความท้าทายที่ประเทศกำลังเผชิญ ทั้งปัญหาเศรษฐกิจ ภาวะโลกร้อน และการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยี ได้แก่ การปลดหนี้และดูแลประชาชนฐานรากและเกษตรกร ผ่านมาตรการล้างหนี้ ลดรายจ่ายและเพิ่มรายได้ การยกระดับเครื่องยนต์เศรษฐกิจเดิมทั้งภาคการเกษตร อุตสาหกรรม และบริการ ด้วยการนำวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมาพัฒนา การสร้างเครื่องยนต์เศรษฐกิจใหม่ เช่น เกษตรมูลค่าสูง อาหารทางการแพทย์ เครื่องมือแพทย์ เซมิคอนดักเตอร์ AI และเศรษฐกิจด้านสุขภาพ บทบาทภาครัฐ ในการสร้างความมั่นคงและความเชื่อมั่น ควบคู่กับการลงทุนด้านทรัพยากรมนุษย์ สวัสดิการ โครงสร้างพื้นฐานและสิ่งแวดล้อม นอกจากนี้ยังยกนโยบายสำคัญของพรรคเพื่อไทย อาทิ ประกันกำไรสินค้าเกษตร 30% ค่าไฟฟ้าไม่เกิน 3 บาท 70 สตางค์ต่อหน่วย รถไฟฟ้า 20 บาทตลอดสาย รถเมล์ปรับอากาศ 10 บาท แก้ปัญหาภัยไซเบอร์และแก๊งสแกมเมอร์ ด้วยการตั้งกองทุนคืนเงินผู้เสียหาย รวมถึงนโยบายหวยเกษียณและโครงการบ้านเพื่อคนไทย นายธนะโรจน์กล่าวทิ้งท้ายว่า แม้การแข่งขันในสนามเลือกตั้งเขต 2 จังหวัดเพชรบูรณ์จะเป็นไปอย่างเข้มข้น แต่ยังเชื่อมั่นในพลังของประชาชน นโยบายของพรรคและทีมงาน ยืนยันจะเดินหน้าหาเสียงด้วยความสุจริต โปร่งใส และยึดประโยชน์ของประชาชนเป็นศูนย์กลาง
พูดคำไหนทำคำนั้น ไม่ขายฝันแต่ทำทันที เพื่อพี่น้องเพชรบูรณ์บ้านเฮา พัฒนาโรจน์เบอร์ 6 เขต 2 เพชรบูรณ์นะ พรรคเพื่อไทยทำได้จริง เลือกคนจริงเข้าสภาวันนี้ พัฒนาโรจน์เบอร์ 6 พูดคำไหนทำคำนั้น ไม่ขายฝันแต่ทำทันที เพื่อพี่น้องเพชรบูรณ์บ้านเฮา